เอาละฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมกลับมาอยู่กับช่อง Romdang Channel กันอีกเช่นเคยนะฮะและรอบนี้เราก็อยู่กับเกม Let's School Homeroom ตัวเต็มกันแล้วนะครับผมซึ่งแน่นอนฮะตัวเต็มนั้นเพิ่งออกมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองเลยนะฮะตอนแรกกะจะยังไม่ทำต่อนะครับผมเพราะว่ายังไม่มีตังค์กดตัวเต็มมานะฮะในราคา สามร้อยหกสิบ บาทนะครับผมแต่ว่าก่อนหน้านี้เหลือบไปเห็นยอดวิวของแต่ละคลิปนะฮะที่ได้ทำการสอนการเล่นเกมนี้มาประมาณ สาม part นะครับผมบวกกับยอดกด Subscribe นะฮะซึ่งถือว่าค่อนข้างน่าแปลกใจนะครับผมเพราะว่ายอดมันเพิ่มมาแบบเกินคาดเลยนะครับผมทั้งยอดวิวแล้วก็ยอด Subscribe นะฮะถึงจะมีหลักสิบก็ตามนะครับผมก็หวังว่าจะครบพันเร็วๆนะฮะถ้าเกิดผมยังทำคลิปอยู่นะครับผมเหมือนเดิมเลยนะฮะใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องกันด้วยนะฮะเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ Let's School Homeroom นะฮะเราจะมาเล่นกันต่อเลยละกันนะครับผมยังถือว่าโชคดีนะฮะที่มันสามารถกดเล่นต่อจาก save เดิมได้นะครับผมจากตัว demo นะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะตอนนี้เราก็กดเล่นต่อกันเลย โอเคครับผมกลับมาอยู่กับโรงเรียนในฝันของเรากันอีกเช่นเคยนะฮะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานประมาณสองอาทิตย์กว่าๆนะครับผมซึ่งเดิมเนี่ยคิดว่าจะทำ part สี่ต่อนะฮะแต่ในช่วงกำลังอธิบายในเรื่องของใบรับรองไปนะครับผมมันก็ทำการขึ้นคลาสสามอย่างที่เห็นนี้เลยนะฮะแล้วมันก็ตัดจบ demo เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมผมก็ไม่สามารถที่จะเล่นต่อได้นะฮะก็ต้องรอประมาณสองอาทิตย์นะครับถึงจะมีตัวเต็มวางขายนะฮะตอนแรกผมคิดว่า save เดิมมันจะหายไปนะครับผมแล้วก็ได้คิดที่จะวางแปลนโรงเรียนใหม่นะฮะแต่ตอนนี้มันกลับไม่หายซะงั้นเลยนะฮะผมก็เล่นแปลนเดิมไปก่อนละกันนะฮะไว้มีตังค์นะครับผมผมจะรื้อให้หมดเลยนะครับผมโอเคครับกลับมาต่อกันเลยนะฮะความเดิมตอนที่แล้วนะครับผมเราได้อธิบายไปเกี่ยวกับการจัดตารางเรียนนะฮะรวมถึงเหตุการณ์ต่างๆที่จะพบเจอในโรงเรียนแห่งนี้นะครับผมถ้าใครยังไม่ดูเนี่ยสามารถกดไปที่ตัว i มุมขวาบนได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะครับผมสำหรับการสอนเล่นเกม Let's School Homeroom นะฮะหรือใครเพิ่งมาใหม่นะครับผมสามารถที่จะดูไปตั้งแต่ part หนึ่ง part สองแล้วก็ part สามได้เลยนะฮะส่วนตอนนี้ part ที่สี่แล้วนะครับผมเราจะมาอธิบายในส่วนของระบบอะไรกันนะฮะซึ่งระบบต่อไปนะฮะก็คือระบบ Certificate นะครับผมหรือว่าระบบใบรับรองนะฮะในส่วนหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมเราก็กดไปที่อาจารย์เลยนะฮะแล้วก็กดไปที่ Certificate ตรงนี้นะครับผมมันก็จะขึ้นเป็นรายละเอียดของอาจารย์แต่ละคนแบบนี้เลยนะฮะว่าแต่ละคนเนี่ยมีใบรับรองในเรื่องของอะไรบ้างนะฮะอย่างเช่นมิสเตอร์ลินนะฮะคนนี้เนี่ยจะมีใบรับรองเกี่ยวกับในเรื่องของการสอนวิชามนุษยศาสตร์นะฮะแล้วก็ในเรื่องของการจัดการนะครับผมท้ายก็จะเป็นในเรื่องของการสอนมนุษยศาสตร์คลาสที่สองนะฮะทำไมถึงมีการสอนมนุษยศาสตร์สองอันนะฮะสังเกตได้ว่าจะเป็นคลาสหนึ่งแล้วก็คลาสสองนะฮะแน่นอนครับผมมิสเตอร์ลินเนี่ยผมได้จัดให้เขาเนี่ยไปสอน ตั้งแต่คลาสหนึ่งยันคลาสสองแล้วนะฮะเขาก็จะได้ใบรับรองในส่วนนี้มานะครับผมประมาณนี้นะฮะและเมื่อได้มาเนี่ยมันก็จะบวก stat การสอนเพิ่มขึ้นนะฮะสังเกตจาก Certificate Effect ข้างล่างเลยนะฮะจะเป็นบวกเจ็ดนะครับผมแล้วก็บวกสามนะฮะซึ่งจะมีผลในเรื่องของการสอนนักเรียนนะฮะให้สามารถเข้าใจวิชาได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะมาดูในส่วนของอาจารย์ลูคัสโจนคนนี้กันนะฮะโดย part นี้นะครับผมเราจะมาสอนในเรื่องของ Certificate ถ้าจะให้เห็นชัดเนี่ยผมจะยกตัวอย่างในเรื่องของ Service Certificate ตัวนี้นะครับผมว่ามันจะนำไปใช้ต่อยังไงนะฮะมันจะนำไปใช้กับ ในส่วนของโรงอาหารใหญ่นะฮะใครที่อยากมีโรงอาหารใหญ่นะฮะก็สามารถที่จะ วิจัย School Reform Part หนึ่งก่อนได้นะครับถึงจะปลดล็อกโรงอาหารใหญ่นะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปสร้างโรงอาหารใหญ่นะฮะผมขอจัดการเรื่องตารางเรียนก่อนละกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันขึ้นเป็นคลาสเรียนที่สามแล้วนะฮะก็ต้องทำการจัดตารางเรียนใหม่นั่นเองนะครับผมโอเคครับก่อนอื่นเรามาทำการเอ่อตรวจเช็คนักเรียนของเราก่อนนะครับว่ายังมีใครที่ยังหลงเหลืออยู่คลาสหนึ่งหรือเปล่านะฮะเราก็กดไปที่ตรงนี้เลยนะครับ year หนึ่ง student นะฮะจะเห็นว่าไม่มีนะครับผมถ้าเกิดว่าเรายังไม่รับนักเรียนใหม่มานะฮะเราก็ยังไม่จำเป็นที่จะสร้างห้องเรียนคลาสหนึ่งก็ได้นะครับผมเราก็สามารถที่จะใช้ห้องเรียนในระดับคลาสสองกับคลาสสามไปก่อนนั่นเองนะฮะโอเคฮะเราจะเข้ามาที่ schedule ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะเปลี่ยนในส่วนของคลาสหนึ่งตรงนี้เป็นคลาสสองทำการเปลี่ยนชื่อก่อนแล้วกันนะครับผมเพื่อจะได้ไม่สับสนนะฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นคลาสสามนะครับผมอ่ะ มาดูในส่วนของตารางเรียนคลาสสามกันนะครับว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากคลาสสองบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะฮะวิชามนุษยศาสตร์นะครับผมซึ่งจะเป็นวิชาในส่วนของเนื้อหาใหม่นะครับสำหรับวิชามนุษยศาสตร์นะฮะเหมือนจะเป็นตัวนี้นะครับผมซึ่งว่ายังไม่ได้วิจัยนะฮะก็จะเป็นวิชา Fundamental นะฮะแล้วก็ Cellular Biology นะครับผมแล้วก็จะมีวิชาหนึ่งก็คือ Application นะฮะเราต้องทำการวิจัยในส่วนของวิชาเนี่ยสองอันเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะทำการสร้างห้องวิจัยเพิ่มนะฮะ เดี๋ยวรอรอสร้างโครงสร้างตึกเสร็จก่อนละกันนะฮะแล้วก็มาทำห้องวิจัยเพิ่มกันนะครับผมเพราะว่ามันจะได้ช่วยในเรื่องของการวิจัยเนาะยิ่งวิจัยช้าเนี่ยนักเรียนมันก็จะไม่ได้เรียนนะฮะแล้วมันก็จะส่งผลให้นักเรียนสอบตกนั่นเองนะครับผมโอเคฮะตอนนี้ห้องวิจัยที่สองเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็อย่าลืมไปจ้างอาจารย์กันนะฮะเพื่อจะนำมาทำการวิจัยเพิ่มเติมนะฮะเราก็หาค่าที่ stat สูงๆนะครับเอาคนนี้มาก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็ คนนี้ด้วยนะครับผมสองคนนะฮะ แล้วก็ให้เร่งวิจัยในส่วนของตารางเรียนก่อนละกันนะฮะ โอเคฮะ ตอนนี้เราทำการวิจัยในส่วนของวิชาที่ต้องใช้นะครับ เสร็จแล้วหนึ่งอย่างนะครับ เราก็ทำการวิจัยในส่วนของวิชา Cellular Biology ต่อเลยนะครับ ก็คือวิชานี้นะฮะ กดเข้าไป อันนี้ก็เป็นอีกความรู้หนึ่งนะครับผมว่าในเรื่องของห้องวิจัยนะครับผม ตอนนี้ผมสร้างมาทั้งหมดสองห้องนะฮะ จริงๆแล้วผมกะจะให้แต่ละห้องเนี่ยวิจัยหลักสูตรแตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นผมกำลังจะวิจัยในส่วนของวิชา Cellular Biology ใช่ไหมฮะ แล้วก็จะให้อีกห้องหนึ่งเนี่ยวิจัยในส่วนของ Emergency Drill นะครับผม แต่กลับเป็นว่าสองห้องเนี่ยมันสามารถวิจัยได้แค่ครั้งละอย่างนะครับผม มันไม่สามารถที่จะวิจัยแยกกันได้นะฮะ เราก็ทำการวิจัยในส่วนของวิชานี้ก่อนละกันนะฮะ จึงสรุปให้ได้ว่าถ้าใครอยากจะทำการเร่งเวลาวิจัยเนี่ยก็สามารถทำได้แค่เพิ่ม area ของห้องวิจัยนะครับผม แล้วก็เพิ่มโต๊ะเข้าไปนะฮะ แล้วก็ไปจ้างอาจารย์มาวิจัยเพิ่มแค่นี้เองนะครับผม ไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างห้องวิจัยสองห้องนะฮะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะวิจัยแยกกันได้นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะ เราจะทำการเอ่อปรับแต่งห้องใหม่ละกันนะฮะ ให้มันเป็นห้องเดียวกันเลยนะครับผม โอเคฮะ ต่อมาเรามาเข้าเรื่องหลักของเราละกันนะครับสำหรับ part นี้นะฮะ ที่ว่าเราจะสร้างในส่วนของโรงอาหารใหญ่ใช่ไหมฮะ อ่า เป็นอันนี้นะครับผม อ่า อันนี้เป็นปัญหาที่เพิ่งเจอเลยนะครับผม ในส่วนของการบริหารนะฮะ สังเกตได้ว่าค่าบริหารเนี่ยมันเท่ากับ สี่สิบเอ็ดทับห้าสิบ ใช่ไหมฮะ แต่ไอโรงอาหารเนี่ยมันจะกินค่าบริหารไป สิบ นะครับผม ซึ่งมันจะเกินนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะสร้างได้นะครับผม ผมคิดว่าเราต้องทำการ training ในส่วนของผอ.เรานะครับ ก็คืออาจารย์ร่มเลสนะฮะ นี่เลยนะครับผม แล้วก็กด confirm ไปนะฮะ ในส่วนนี้นะครับผมจะเป็นการ training การบริหารนะฮะ ให้มีค่าบริหารเพิ่มขึ้นนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้หรือไม่นะฮะ ถ้าไม่ได้นี่ผมต้องสมัครอาจารย์ใหม่มาบริหารแทนแล้วนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็เหมือนจะมีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของการฝากลูกเรียนนะฮะ ซึ่งเด็กคนนี้เนี่ยจะมีอารมณ์ค่อนข้างที่จะฉุนเฉียวนะฮะ ก็เขาถามว่าเราอยากจะรับไปดูแลไหมในโรงเรียนนี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าถ้าเราตอบรับไปเนี่ยเราก็จะได้ค่าตอบแทนที่เออดีงามเลยประมาณนี้นะฮะ มันก็เป็นความแบบว่าท้าทายอีกอย่างหนึ่งนะครับผมในการบริหารนักเรียนนะฮะ เราก็ลองดูกันได้นะครับผม ถ้าเกิดไม่ดียังไงค่อยไล่ออกประมาณนี้นะฮะ เราก็กด approve ไปนะครับผม อ๋อ เป็นสามคนนี้นะฮะ เป็นสามคนนี้ เป็นสามคนนี้ แต่ก่อนจะรับมาเนี่ยแน่นอนนะผมเราต้องสร้างห้องเรียนใหม่นะฮะ ก็คือห้องที่หนึ่งนะครับผม อยู่เฉยๆไม่ว่าชอบหาเรื่องปวดหัว โอเค เอาเป็นห้องเล็กๆพอนะครับ โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ได้สร้างห้องเรียนสำหรับเด็กมีปัญหาแล้วนะฮะ ก็อยู่ที่คลาสหนึ่งกันก่อนละกันนะครับผม แล้วก็เมื่อกี้นะฮะไปเจอมานะครับผม มันจะเป็นแบบว่าเป็นมินิเกมนะฮะสำหรับเด็กพวกนี้นะครับผม ซึ่ง เด็กพวกนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาจะไปแกล้งไปรังแกเด็กชั้นอื่นนะฮะแล้วเราเนี่ยต้องทำการเออเรียกคุณครูนะครับผมเข้าไปจัดการนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีเคสนี้อีกเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับผมโอเคครับตอนนี้เรากลับมาในส่วนของการสร้างโรงอาหารใหญ่กันนะฮะเมื่อกี้เนี่ยผมไปไปปรับลดลดเพิ่มเพิ่มตรงในส่วนของการบริหารตรงนี้นะครับให้มันเหลือที่ว่าทักสิบนะครับผมเพื่อที่จะได้ทำการสร้างโรงอาหารนี้นะครับโอเคเนาะโอเคผมคิดว่าตรงนี้แหละเหมาะแล้วนะครับเพราะว่ามันโล่งๆดีเนาะ เราจะทำการสร้างตึกใหม่เลยแล้วกันนะฮะ อ่ะแล้วนี่ก็เป็นสิ่งน่ารักน่ารักของเกมนะครับผมที่ว่าจะให้นักเรียนเนี่ยมาทำการถ่ายรูปนะฮะกับอาจารย์ใหญ่ของเรานั่นเองนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะโพสท่าได้นะครับเอาเป็นท่าอะไรดีนะฮะกางแขนเอาเป็นกอดอกเนาะอ่าแล้วก็ take photo ถ้าแบบว่ามันสามารถที่จะให้นักเรียนทำท่าดีๆได้นี่ดีมากเลยนะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ฤดู winter แล้วนะฮะมาดูกันว่าฤดูนี้จะมีอะไรจะมีเหตุการณ์อะไรหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยว part นี้นะฮะเรารอทำการสร้างตึกนี้เสร็จก่อนละกันนะครับผมแล้วก็จะทำการเออ สร้างเป็นโรงอาหารใหญ่นะฮะแล้วก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ Certificate นะครับผมว่ามันทำงานยังไงนะฮะ แล้วก็จะขอทำการจบ part นี้ไว้ก่อนละกันนะครับผมโอเคครับตอนนี้ตึกเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็จะสร้างห้องเลยนะครับผมโรงอาหารใหญ่นะฮะ แล้วก็ลากมาทั้งหมดเลยนะครับผม เอ๊ะ โอ้ต้องใช้ตังค์ด้วยหมื่นหนึ่งไม่มีตังค์ครับ <laughs> เอาเป็นห้าพันก่อนเนาะอ่ะแปดคูณแปดก่อนแล้วกันนะครับจนจนโรงเรียนฉันโอเคฮะแล้วก็วางประตูเลยนะครับตรงกลางเลยฮะ เอาตรงนี้แล้วกันเพราะว่าต้องขยับอยู่แล้วนะครับอ่ะ แล้วก็ วางสิ่งของที่จำเป็นนะครับสำหรับโรงอาหารใหญ่เนาะ อันนี้ก็ไม่น่ายากนะครับ โอเคครับเมื่อเราสร้างโรงอาหารใหญ่เสร็จแล้วนะฮะการที่เราจะเปิดโรงอาหารใหญ่นะครับผมมันจะขึ้นบอกเราว่าต้องการหัวหน้าเชฟที่มีใบรับรองนะครับผมในเรื่องของการบริการนะฮะก็คือ Service Certificate นั่นเองนะครับผมทำยังไงถึงจะเอาคนที่มีมาได้นะครับตอนนี้เนี่ยมีอยู่คนเดียวนะครับผมที่มีในส่วนของใบรับรองการบริการนะครับก็คือลูคัสโจนนะครับผมซึ่งลูคัสโจนเนี่ยเคยทำงานในส่วนของเออร้านอาหารฟู้ดเต็นท์มาแล้วนะฮะทำมาจนได้ในส่วนของใบรับรองแล้วนะฮะก็เลยสามารถที่จะนำอาจารย์คนนี้เนี่ยมาเป็นหัวหน้าเชฟได้นะครับผมเพราะมีในส่วนของใบรับรองแล้วนะฮะเราก็สามารถที่จะเลือกเข้ามาได้เลยนะครับผมมันจะขึ้นว่า qualify ตรงนี้นะครับก็คือสามารถเลือกมาเป็นหัวหน้าเชฟได้นะฮะกดเข้าไปปุ๊บอ่ะจะสังเกตได้ว่ามันจะมีในส่วนของใบรับรองการจัดการนะฮะก็คือในส่วนนี้มันกำลัง training อยู่นั่นเองนะครับผมเพราะว่าการเป็นหัวหน้าเชฟเนี่ยต้องมีในเรื่องของการจัดการเข้ามาด้วยนะครับผมมันก็เลยสามารถที่จะ training ฟรีตรงนี้ได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ assign ผู้ช่วยเชฟเข้าไปนะครับ สักคนหนึ่งอ่าประมาณนี้นะฮะถ้ายังไม่เข้าใจนะฮะในส่วนของ Service Certificate นะฮะมาดูตรงนี้กันนะครับผมในส่วนของ Food Tent นะฮะมีอาจารย์คนนี้กำลังบริการอยู่นะครับผมอาจารย์คนนี้เนี่ยเดิมทีนะครับยังไม่มีอะไรเลยนะฮะในส่วนของแบบรับรองนะครับผมเมื่อเขากำลังบริการอยู่นะฮะก็จะทำการ training ในส่วนของ Service Certificate ตรงนี้ไปด้วยนะครับผมเมื่อบริการไปสักระยะหนึ่งจนหลอดตรงนี้เต็มแล้วนะฮะอาจารย์คนนี้เนี่ยก็จะได้ใบรับรองตรงนี้มานะครับผมประมาณนี้นะฮะถ้าเกิดยังไม่เข้าใจก็สามารถที่จะกลับไปดูคลิปเก่าก็ได้นะครับผมเพราะว่าเคยอธิบายในส่วนของตรงนี้มาแล้วนะฮะตอนนี้เลยมาต่อยอดนะครับผมว่าการที่มีใบรับรองตรงนี้แล้วเนี่ยมันสามารถใช้ทำอะไรได้บ้าง ซึ่งอนาคตเนี่ยอาจจะมีในส่วนของแผนกอื่นๆนะครับผมที่มันต้องใช้ใบรับรองในการทำงานด้วยนะฮะซึ่งตอนนี้ผมยังไม่เจอนะครับผมเดี๋ยวไว้ถ้าเจอเนี่ยจะมาอธิบายอีกทีแล้วกันนะครับว่าแผนกอะไรใช้ใบรับรองส่วนไหนในการทำงานนะครับผมก็หลักๆตอนนี้ก็มีแค่โรงอาหารใหญ่นะครับผมที่ต้องใช้ในส่วนของใบรับรองการบริการนะครับก็คือ Service Certificate ตรงนี้นั่นเองนะครับโอเคครับในส่วนของ Let's School Homeroom part ที่ สี่ นะฮะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมโดย part นี้นะฮะเราได้อธิบายต่อจาก part กันก่อนนะครับว่าในส่วนของ Certificate นะครับมันใช้ทำอะไรต่อได้บ้างนะฮะยกตัวอย่างเช่นเอ่อใบรับรองการบริการนะครับผมหรือว่า Service Certificate นะฮะมันจะเอาไว้ใช้กับในเรื่องของการที่จะมาเป็นหัวหน้าเชฟเป็นต้นนะครับผมก็ได้อธิบายเพิ่มเติมไปในส่วนของตรงนี้นะฮะหากใครชอบใจนะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องกันด้วยนะครับผมก็ติดตามคลิปใหม่ๆนะฮะแล้วเจอกันใหม่ใน Let's School Homeroom part ต่อไปแล้วกันนะครับผมว่าจะมาอธิบายในส่วนของระบบอะไรกันบ้างนะฮะแล้วเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ